ในกรณีที่ซื้อ MC451 ไป
ครับ
การต่อแบบที่ 1 ในกรณีที่เรามี pre
อืม
ทั่วไปที่มี output เดียวเนี่ยนะครับ
ครับ
เราก็ต่อทำสายเป็น jack wire
อืม
มาเข้า Input ที่เป็น
ครับ
tube กับเป็น Solid ตัวนี้ แล้วก็กดสวิตช์มาที่
อืม
Separate อันเนี้ยเราก็จะเล่นได้แบบที่ 1 ส่วนแบบที่
อืม
2 ก็คือถ้าอยากเล่น Electronic Cross ตัวนี้นะครับ
ครับ
เราก็ต่อ Output มาที่ มาเข้าที่ตัว Solid ตัวนี้นะครับ
อือฮึ
แล้วก็สามารถที่จะปรับตัวนี้ได้
ครับ
ส่วนแบบที่ 3 ก็คือต่อแบบ Full Option อย่างที่บอกนะครับ
อืม ครับ
ทั้งหลอดแล้วก็ Solid ก็มาเข้าที่ Input ทั้ง 2 แบบนี้ แล้วก็มากดที่ Separate สายสัญญาณใช้
อืม
2 ชุด
ครับ
สายลำโพงใช้ 2 ชุด
อือฮึ
นะครับ อันนี้ก็คือเต็มรูปแบบในระบบ
ก็คือ
Hybrid Drive ของ McIntosh แล้ว
เป็น full system หลังจากที่เราได้ทราบถึงคุณสมบัติของ McIntosh MC451 กันแล้วนะครับ เดี๋ยว ต่อไปนะฮะจะให้ทางคุณณัฐพงศ์นะฮะช่วยอธิบายในเรื่องของการต่อใช้งานว่า MC451 ต่อใช้งานอะไรได้บ้าง เนื่องจากว่า MC451 มีคุณสมบัติพิเศษหลาย ๆ อย่างนะครับ ด้วยระบบ Hybrid Drive มีหลอดแล้วก็ Solid State อยู่ในเครื่องเดียวกัน นอกจากนั้นยังมีวงจร Electronic Crossover Network ไว้ให้ใช้งานนะครับสำหรับคนที่อยากปรับแต่งนะเรื่องเสียงด้วย
ครับ ใช่ครับ
แต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยเราจะมาดูด้านหลังของ
ด้านหลังของเครื่องก่อนนะครับว่ามีปุ่มอะไรบ้าง
MC451 ว่ามันมีปุ่มอะไรบ้างครับ
อันนี้จะเป็นช่อง balance in เป็น tube นะครับ
Input สำหรับ Tube
ใช่ครับ
ที่อยู่ในตัว MC451
แล้วก็มาด้านล่างก็จะเป็น Input Solid
Solid State
นะครับเป็น Solid State
ครับผม โอ เคครับผมฮะ
แล้วก็จะมีสวิตช์ mono
Mono กับ Separate นะฮะ
Separate นะครับแล้วก็จะมีตัวปรับ gain ของ tube
ครับ
นะครับ ส่วนอันนี้ของเรื่องของการปรับความถี่ของ Electronic Crossover
คือ crossover คือไอ้ปุ่ม Mono กับ
นะครับ
Separate เนี่ยคือ Mono นี่มันหมายถึงว่าปุ่ม Open
ใช่ครับ ปุ่ม Open
ปุ่มเปิดการใช้งานของ
ครับ
Electronic Crossover
ใช่ครับ
เข้าใจง่ายๆครับผมฮะ
ใช่ครับแล้วก็อาจจะมีสวิตช์ให้เลือก balance unbalance
Balance หรือ Unbalance โอเคครับ
นะครับในกรณีเราต่อ balance เราก็ต้องเลือก balance
โอเคเพราะแต่ว่าส่วนใหญ่ระดับ
นะครับ
High End นะต่อ balance กันทั้งนั้น
balance ทั้งหมด
ครับผมนะฮะโอเค
นะครับแล้วก็ขั้วต่อลำโพงด้านหลังก็จะแยก ต่อ tube
ครับ
ต่อ solid แล้วก็เลือก load impedance
โอเคอันนี้ก็คือด้านหลังจะได้เข้าใจง่ายๆทีนี้ถามคุณณัฐพงศ์ต่อว่าในการต่อใช้งานของตัว MC451 เนี่ย
นะครับ ครับผม ครับ ครับ
ได้กี่วิธี
เอาอธิบายง่ายๆนะครับเพราะบางท่านอาจจะ
ครับ
มี pre ไม่ใช่ McIntosh
อืม
อาจจะมี Audio Research มี Pass Lab นะครับ
ครับ
ซึ่งถ้าสมมติซื้อในกรณีที่ซื้อตัวนี้ไปแล้วเราจะต่อเล่นยังไงบ้างนะครับซึ่งมันก็จะมีอยู่
อืม ครับนะฮะ
3 วิธี
ครับผมนะฮะ
มีอยู่ 3 แบบนะครับซึ่งแต่ละแบบก็อาจจะ
สามแบบครับ
สนุก
อืม
นะครับในการใช้งาน
แล้วก็ให้เสียงแตกต่างกันไป
ให้เสียงแตกต่างกันไปนะครับ
ครับผมฮะ
ส่วนไฮไลท์ตัวสุดท้ายเนี่ยเดี๋ยวผมจะพูดถึงตัวที่ต่อระบบ Hybrid Drive
ที่เป็น full system
ใช่ครับใช่ครับ
โอเคครับผมอ่ะวิธีแรก
วิธีแรกก่อนแล้วกันนะครับ ในกรณีสมมุติว่า pre ที่ไม่ใช่ McIntosh
ครับ
นะครับ อาจจะมีเอาเดียว
โอเค
output เดียว
มีปี output output เดียวครับ
นะครับ ถ้าในกรณีมี output เดียวนะครับ เราต้องทำสายเป็นแจ็คต่อ
อือฮึ
Y นะครับ ต่อ output ออกมาแล้วก็
อืม คือ
ฝั่งนี้มาเข้า input balance แยก
ครับ
นะครับ แล้วก็ ปิดเป็น separate
อืมอันนี้ก็คือเป็นการต่อใช้งานปกติทั่วๆไป
นะครับ ปกติทั่วๆไป
ก็คือใช้ก็ไม่ได้ใช้วงจร Electric Crossover ในตัว MC451 ก็คือใช้
ใช่
crossover ในลำโพง
ใช่ครับ
ครับผม
ส่วนวิธีที่ 2 นะครับพี่อุ้มก็คือต่อผ่าน
ครับผม
electronic cross ซึ่ง บางท่านอาจจะมีความชำนาญในการปรับ นะครับ ก็อยากจะทดลองฟังดูว่า
ครับ
เสียงออกมา ดีมากน้อยแค่ไหน อาจจะทดลองเล่นเนี่ยก็
อ่าฮะ ครับ
ต่อ output มา
ครับ
ปกตินะครับ
ครับ
มาเข้า input ที่ตัว solid
อืมต่อข้างล่าง
ต่อข้างล่างนะครับ
ครับผมฮะ
แล้วก็ ปรับสวิตช์ไปที่ mono
โมโน
นะครับ อย่างเงี้ย
ก็ถ้าว่าเป็นเปิดใช้งานวงจร Electric Crossover
ใช่ครับ อย่างเงี้ยคุณก็สามารถที่จะปรับ
ในนี้ ก็
electronic cross ได้แล้ว
จูนว่าจะเอา ตัดที่ความถี่เท่าไหร่อะไรก็ว่ากันไป
ใช่ครับ เพราะว่าบางที่บางห้องอาจจะ
ครับ อืม
พื้นที่ลักษณะการใช้งานอาจจะไม่เหมือนกัน
อืม
ตัวนี้ก็จะช่วยได้
เปิดโอกาสให้เล่นครับผมโอเค
ใช่ครับนะครับ
อันนี้คือวิธีที่2
C2
ครับผมครับ
นะครับ ทีเนี้ย เป็นวิธีที่ 3 นะครับซึ่งจะเป็นไฮไลท์
อืม
ในการที่จะเล่นระบบ Hybrid Drive
ครับผม
ของตัว MC451
อ่าฮะครับ
นะครับ ซึ่งตัว Power Amp ตัวนี้นะครับเขาก็จะออก ผลิตมารองรับกับ pre ของ McIntosh ซึ่งเป็นตัวท็อปสุดเนี่ยรุ่น 42,000 42,000 นี่ก็จะมีภาค Output ทั้ง Solid แล้วก็
หลอด
หลอด
อืม
ทีนี้วิธีการต่อก็คือเราต้องใช้สาย balance
ครับ
2 ชุด
ฮะ
นะครับ 2 คู่อะฮะ
ครับ
ช่อง tube ก็มาเข้า Input Balance Tube
ครับ
นะครับ ช่อง Solid ก็มาเข้า Input ช่อง Solid
อืม
นะครับแล้วก็
ครับผม
ปรับ Input ไปที่ Separate
อืม
อันนี้คือการปล่อยสัญญาณออกมา
ครับ
นะครับ ตัวนี้ก็จะแปลง ส่งสัญญาณไปที่ตัวลำโพง
อืม
นะครับ สายจะต้องมี 2 ชุดเหมือนกันนะครับ ก็จะมีช่อง Solid
สายลำโพง
สายลำโพงเนี่ยครับ
ครับผมฮะ
Solid ที่จะขับตัวเสียงทุ้ม นะครับ
อืม
แล้วก็สายลำโพง
สำหรับหลอด
สำหรับหลอดเนี่ยนะครับก็จะต่อช่องขับกลางแหลมเนี่ยก็ใช้ช่องสัญญาณ
ครับผมอืม อืม
ต่อเป็นแบบทั่วไป
ก็คือเป็นแบบ full system ระบบ
เป็น full system ครับ
ของ Hybrid Drive
ใช่ครับใช่ครับ
ครับผม ก็คือจะได้ประสิทธิภาพ
ใช่ครับ
เต็มที่
เต็มที่
ทีนี้ในเรื่องของเสียงใช่ไหมฮะมันก็อยู่ที่ว่า
ครับผม
อะไรนะซื้อไปแล้วก็ไปทดลองใช้งานดูว่าชอบเสียงแบบไหนยังไงเพราะว่ามันเปิดโอกาสยืดเขาเรียกยืดหยุ่นในเรื่องของการใช้งาน
ในการที่จะเล่นระบบ mono bi-amp เนี่ยนะครับซึ่งในอดีตใช้แอมป์2คู่ซึ่งอาจจะต่างยี่ห้อหรือกำลังขับอาจจะ
ครับ
ไม่เหมือนกันอะไรพวกนี้ มันมีปัญหาในเรื่องของการ gain ขยายที่มันไม่เท่ากัน
ครับ
แต่อันเนี้ย ผมว่าสมบูรณ์แบบ
อ่าฮะ
นะครับสมบูรณ์แบบเพราะว่าอะไรรู้ฮะอย่าง MCD 12,000นะครับ MCD 12,000 ของ McIntosh เนี่ยเขาก็ปล่อยสัญญาณออกมาเป็น
ครับ
tube และ
Solid State
เป็น Solid State ให้เราสามารถที่จะเลือกมาเข้าที่ Input ของตัว C12,000 C12,000 นี่ก็ปล่อยสัญญาณที่เป็น tube แล้วก็ Solid State มาเข้าที่ตัว MC451 มันทำให้เสียงเนี่ยนะครับเขาเรียกว่าความสมบูรณ์แบบในการเล่นเครื่องเสียงเนี่ยผมว่ามันสุดแล้วก็คือตัว
ครับ
mono แบบ bi-amp
ก็คือจริงๆแล้วเนี่ยถ้าพูดง่ายๆว่าคือถ้าเราไล่ตั้งแต่เครื่องเล่น
ครับ
CD มา pre มาเป็น power เนี่ย
ครับ
ใน ระบบเนี่ยมันทำให้เราเขาเรียกมีความยืดหยุ่น
ครับ ใช่ครับ
แล้วก็มีโอกาสได้ทดลองเนาะเพราะว่าอย่างที่บอกว่าคือนอกจากเรื่องของตัว
ถูกครับ
ในระบบ เสียงหลอดเสียง solid state แล้วนะ
ฮะ
ห้องฟังอะไรต่างๆมันก็เกี่ยว
มันเกี่ยวข้องกันหมดมันเกี่ยวข้องกันหมด
เนื่องกันหมดเพราะฉะนั้น การที่เราสามารถปรับแล้วก็ยืดหยุ่นได้ต่างๆเนี่ยมันก็
ใช่ครับ
เปิดโอกาสให้เราได้คุณภาพเสียงที่ดีที่สุด
แล้วก็อย่างตัวนี้ก็อย่างที่บอกครับตัวนี้มันก็สามารถที่จะยืดหยุ่นให้กับสภาพเข้ากับสภาพของห้องได้
ครับ เพราะอย่างปรับเกณฑ์ของตัว
ทูบ
ของทูฟใช่ไหมฮะปรับกลางสูงคือบางทีเนี่ยเราพูดตรงๆว่าห้องบางห้องอาจจะ
นะครับ
sub เยอะใช่ไหมครับ
ครับ
พอ sub เยอะปุ๊บเนี่ยกลางแหลมมันก็จะอาจจะถูกดูดเยอะไปเราก็
ถูกครับ
เพิ่มตรงนั้นไปหรือแม้แต่ว่าเราอายุมากขึ้น
ใช่ครับ เยอะมากขึ้นการได้รับ
<laughs> การรับ
สัญญาณเสียงก็อาจจะ
ความถี่สูงเนี่ยมันจะลดลงแล้วก็อาจจะไป
ลดลง
fine tune ตรงนั้นได้
ใช่ครับ
ไปชดเชยได้
นะครับนี่คือเขาเรียกว่าข้อดีของระบบ
โอเคครับ
Hybrid Drive ที่
ครับ
McIntosh ได้ผลิตขึ้นมาแล้วก็ณปัจจุบันเนี่ย
ครับ
สำหรับทางเคสเราถือว่าลูกค้า ให้การตอบรับที่ดีมาก
ครับผม
ในการที่จะเล่นระบบนี้นะครับ
ก็คือแต่คือจริงๆอ่ะในเบื้องต้นเนี่ยทางเจ้าหน้าที่ของ KS เนี่ยจะให้คำแนะนำอยู่แล้ว
ครับ ใช่ครับ
นะครับในเรื่องของการต่อใช้งานแต่ว่าพอไปถึงในการใช้งานจริงก็ทดลองปรับได้นะเพราะ
ใช่ครับ ทดลองปรับได้
เครื่องอยู่ที่บ้านเราอยู่แล้วนะ
ใช่ครับ
มันอีกอย่างหนึ่งลำโพงเอยอะไรเอยต่างๆเนี่ยมันก็จะได้เขาเรียกอะไรสามารถยิ่งปรับได้เนี่ยมันก็ทำให้เรา
ครับ
fine tune นะครับได้เสียงอย่างที่เราต้องการตรงนี้
ครับ ผมย้ำอย่างนี้นะครับ
ครับ
ในกรณีที่ซื้อ MC451 ไป
ครับ
การต่อแบบที่ 1 ในกรณีที่เรามี pre ทั่วไปที่มี output เดียวเนี่ยนะครับเราก็ต่อทำสายเป็น
ครับ
jack wire มาเข้า Input ที่เป็น
ครับ
tube กับเป็น Solid ตัวนี้แล้วก็กดสวิตช์มาที่ Separate
ครับ
อันเนี้ยเราก็จะเล่นได้แบบที่ 1 ส่วนแบบที่ 2 ก็คือถ้าอยากเล่น Electronic Cross ตัวนี้นะครับเราก็ต่อ
ครับ
Output มาที่มาเข้าที่ตัว Solid ตัวนี้นะครับ แล้วก็สามารถที่จะปรับตัวนี้ได้
ครับ
ส่วนแบบที่ 3 ก็คือต่อแบบ Full Option อย่างที่บอกนะครับ
ครับ
ทั้งหลอดแล้วก็ Solid ก็มาเข้าที่ Input ทั้ง 2 แบบนี้แล้วก็มากดที่ Separate สายสัญญาณใช้ 2 ชุด
ครับ
สายลำโพงใช้ 2 ชุด นะครับอันนี้ก็คือเต็มรูปแบบในระบบ
ก็คือ
Hybrid Drive ของ McIntosh แล้ว
เป็น full system คุณผู้ชมครับนะครับ ระบบ Hybrid Drive ของ McIntosh ถือว่าเป็นอีก เทคโนโลยีหนึ่งนะครับที่จะเปิดโอกาสนะครับให้กับแฟนๆของ
ครับ
McIntosh นะครับได้เข้าถึงคุณภาพเสียงที่แบบ เขาเรียกว่ายิ่งดีขึ้นไปอีก เรื่อยๆนะครับผม
ครับผม
พัฒนาการแล้วก็คือ McIntosh ไม่เคยหยุดยั้งในเรื่องของการออกแบบเพื่อให้แฟนๆของ McIntosh นะครับได้รับความสุขที่สุดนะครับในเรื่องของการฟังเพลงด้วยคุณภาพสูงสุดนะครับ
ผมนิดนึงนะครับพี่อุ้มนิดนึง ก็ฝาก แฟนๆ McIntosh นะครับสาวก
ครับ
McIntosh ถ้าอยากอัปเกรดมาเล่น Hybrid Drive
ครับ
ไม่ได้ยากไม่ได้มีอะไรยุ่งยากเลยนะครับ
ครับผม นะฮะฟังได้ที่ไหนครับ
ที่สำนักงานใหญ่แห่งนี้นะครับผมโชว์อยู่ก็จะมี
ครับ
MCD 12,000 C12,000 MC451 แล้วก็ต่อกับลำโพง
ครับ
Sonus Star Delivery G2 นะครับซึ่งอันนี้ก็เป็น
ครับผม
Limited Edition
ครับผม
รอต้อนรับท่านอยู่ที่นี่อยู่
ได้ครับผมนะครับผมโอเควันนี้ก็คิดว่าน่าจะได้
นะครับ
รายละเอียดเกี่ยวกับ MC McIntosh MC451 ครบถ้วนแล้วนะครับผม
ครับ
นะครับขอบคุณคุณณัฐพงศ์มากครับผม
ขอบคุณมากครับพี่อุ้มครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ